สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราจะพูดถึงสภาวะการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเพราะในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมปี 2567 นี้มีดาวสำคัญสำคัญที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายนะคะแน่นอนว่าดาวสำคัญนั้นย่อมส่งผลในเรื่องดีอิทธิพลด้านบวกต่อแต่ละลัคนาราศีซึ่งสมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเตือนค่ะเราจะมาบอกกล่าวกันว่าภัยใกล้ตัวที่มีโอกาสเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นมีเรื่องอะไรบ้างเพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้หาวิธีป้องกันได้หาวิธีหลีกเลี่ยงอย่าพยายามให้เกิดขึ้น คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะคะคุณได้รับอิทธิพลด้านบวกจากดาวพระศุกร์อย่างเต็มที่เต็มกำลังเพราะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณค่ะดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้รับโอกาสทางด้านการงานมีเกณฑ์ที่จะได้ก่อเกิดงานใหม่บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆหรือไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรมีความก้าวหน้าในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันและการทำงานในมุมต่างๆก็ค่อนข้างจะรุดหน้าเป็นอย่างดีค่ะ แต่สำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังให้มากในช่วงนี้นะคะเพราะแม้ว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นต่อตัวคุณก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะมีแต่ข้อดีทุกเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรยังได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่นั่นก็คือดาวพระเสาร์ที่ได้ทำการโคจรวิปริตเดินผิดปกติอยู่ในขณะนี้นะคะถือว่าคุณได้รับอิทธิพลจากดาวพระเสาร์โดยตรงเพราะดาวพระเสาร์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและในขณะนี้ดาวมฤตยูก็ยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาค่ะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งใหม่หรือสิ่งที่มีอยู่แล้วอาจจะส่งปัญหามาอย่างตัวคุณก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีมังกรคะประการแรกเลยสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดหรือการชอบคิดถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าซึ่งคุณมักจะคาดเดาไปในแง่ลบทำให้เจ้าตัวหรือว่าตัวคุณเองนั้นมีความเครียดมีความกังวลนะคะเนื่องจากในขณะนี้ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้ทำการโคจรถอยหลังหรือที่เรียกว่าโคจรพักองศาเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระเสาร์นั้นอ่อนแรงอ่อนกำลังค่ะก็มีโอกาสที่จะทำให้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีมังกรเป็นไปในแง่ลบอารมณ์แปรปรวนไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่คุณมีสภาวะของความซึมเศร้ามีความเครียดมีความกังวล บางคนนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอหรือได้นอนค่ะแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการหลับหลับตื่นตื่นเลยรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีสภาวะของความเครียดโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะซึ่งในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกรต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายและจิตใจค่ะสมัยค่อนข้างที่จะเป็นห่วงในด้านจิตใจมากกว่านะคะความรู้สึกนึกคิดความกังวลหรือแม้แต่อารมณ์ต่างๆของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นค่อนข้างแปรปรวนค่ะก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดคนรอบข้างจนทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทมีปากเสียงกับคนรอบข้างได้ไม่เช่นนั้นนะคะก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คนรอบข้างเดาอารมณ์ของคุณไม่ถูกไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณในแง่มุมไหนจะพูดจะคุยในระยะนี้ดีหรือไม่มันเหมือนกับทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและคนรอบข้างนั้นดูจะห่างกันมากขึ้นด้วยค่ะ ประการต่อมาสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังให้ดีในช่วงนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าค่ะไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นหัวหน้างานหรือเป็นผู้บังคับบัญชาแต่เขาอายุน้อยกว่าคุณก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะอาจจะมีปัญหามีเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะสร้างความเดือดร้อนอะไรบางอย่างให้แก่กันและกันและชาวลัคนาราศีมังกรหากคุณนะคะอยู่ในสถานะที่ต้องดูแลสมาชิกในครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นเป็นบุคคลที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณได้เช่นเดียวกันค่ะในระยะนี้นะคะให้พยายามปฏิบัติตัวด้วยความใจเย็น ไม่ว่าจะมีเรื่องราวใดมากระทบต่อตัวคุณคุณต้องพยายามใจเย็นๆให้มากค่ะเพราะว่ากลุ่มคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณอาจจะนำความเดือดร้อนบางอย่างมาให้หรือเขามีปัญหาเขาทุกข์ใจ เขามาเล่าด้านทุกข์ใจให้คุณฟังคุณก็เกิดความเครียดเกิดความกังวลบางคนที่เป็นชาวมังกรอาจจะได้ไปแบกรับเอาปัญหาของกลุ่มคนเหล่านี้มาเป็นปัญหาของตัวเองด้วยก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้ต้องระวังต้องระมัดระวังให้ดีนะคะมันจะทำให้คุณเกิดความเครียดโดยที่คุณไม่รู้ตัวมันก็จะเชื่อมโยงกับประการแรกที่สมัยได้กล่าวไปนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมังกรไม่เช่นนั้นนะคะหากคุณเป็นเจ้านายหากคุณเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชาการ ลูกน้องหรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณอาจจะหัวดื้อหัวรั้นไม่ค่อยเชื่อฟังอาจจะมีเกณฑ์ถกเถียงหรือสร้างความเดือดร้อนบางอย่างให้กับคุณนะคะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของสุขภาพค่ะชาวลัคนาราศีมังกรท่านที่มีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารอาจจะมาทำงานให้คุณไม่ได้เนื่องจากเขาป่วยหรือมีปัญหาทางสุขภาพก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวมังกรก็ต้องพยายามใจเย็นๆและพยายามแก้ไขปัญหาไปทีละจุดไปทีละขั้นอย่าเร่งรีบค่ะช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้พยายามให้เครดิตลูกน้องบริวารค่ะเขาทำอะไรได้ดีเราต้องชื่นชมไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงหรือแม้แต่คนที่ทำงานให้กับคุณคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณนะคะทำอะไรดีเราชื่นชมเราแนะนำถ้าทำอะไรไม่ถูกเราก็คอยเตือนแต่อย่าเป็นในลักษณะของการดุด่าว่ากล่าวนะคะมันจะทำให้บรรยากาศนั้นตึงเครียดแล้วก็อาจจะลุกลามไปเป็นปัญหาประเด็นต่างๆได้ค่ะ ประการต่อมาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังอย่าพยายามให้เกิดขึ้นนะคะแม้ว่าดาวพระศุกร์จะโคจรได้ราชาโชคอยู่ในเรือนปัตตนิทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ได้ของใหม่เข้ามาค่ะเพราะดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวปุตตะโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดมีเกณฑ์ที่จะได้ของใหม่ได้ความรักใหม่ๆมีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆค่อนข้างที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณนั่นมันเป็นจุดเริ่มต้นของค่าใช้จ่ายชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายมีโอกาสที่คุณจะมีปัญหาด้านการเงินการทองซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว ที่เขามีสภาวะของความติดขัดโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวคุณนะแต่คนใกล้ตัวของคุณมีสภาวะความติดขัดมีปัญหาทางการเงินร้อนเงินและเขามาขอความช่วยเหลือจากคุณมาพึ่งพาคุณมันก็ส่งผลทำให้ชาวมังกรเกิดความอึดอัดเกิดความลำบากใจปฏิเสธก็ไม่ได้หรือจะพูดว่าช่วยได้ก็พูดได้ไม่เต็มปากไม่เต็มคำเกิดความอึดอัดกังวลใจภายในจิตใจของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะมันก็มีหลายอย่างหลายประเด็นนะคะมันก็จะเชื่อมโยงกันกับประเด็นที่หนึ่งที่สมัยได้ยกตัวอย่างไปนั่นแหละค่ะว่า ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณโคจรถอยหลังหรือพักองศาตัวคุณจะมีความเครียดมีความกังวลในบางสิ่งบางอย่างซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ไม่สามารถบอกเป็นเรื่องราวได้แต่มันเป็นหลายๆเรื่องที่รวมๆกันแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าอารมณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีอารมณ์ช่วงนี้แปรปรวนประมาณนี้นะคะชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกฉุกเฉินปุบปับฉับพลันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคุณเองก็ได้นะแต่สิ่งที่สมัยอยากจะเตือนนั่นก็คืออย่าพยายามให้ความใจดีของคุณอย่าพยายามให้ความเห็นอกเห็นใจหรือความขี้สงสารของคุณทำให้ตัวของคุณเองเดือดร้อน หรือการเชื่อใจใครบางคน เขามาสัญญากับคุณว่าเขาขอยืมไม่กี่วันเดี๋ยวไม่กี่วันก็คืนแล้วอย่าให้คำพูดคำเจรจาลมปากนะคะมาผูกมัดตัวคุณอย่าเพิ่งตกลงปลงใจเชื่อแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าไว้ใจก็ตามถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงแต่ถ้าปฏิเสธไม่ได้นะคะปฏิเสธไม่ลงเพราะเป็นคนที่ใกล้ชิดกันมากๆแล้วก็เป็นคนที่คุณเห็นอกเห็นใจเขามากๆอันนี้เราก็ต้อง พิจารณากันว่ากันไปนะคะสมัยก็ว่าไม่ได้ขัดนะเพียงแต่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมังกรว่าต้องใช้ความรอบคอบให้มากพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนค่ะและทุกสิ่งทุกอย่างที่สมัยได้ออกมาเตือนนี้นะคะก็ไม่ได้จะมาพูดเพื่อให้คุณรู้สึกบั่นทอนจิตใจหรือเกิดความรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจนะคะเพียงแต่อยากมาบอกมากล่าวและมาเตือนชาวลัคนาราศีมังกรว่าอย่าให้ประมาทต้องระมัดระวังพยายามอย่าให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรชาวมังกรท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราจะพูดถึงสภาวะการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเพราะในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมปี 2567 นี้มีดาวสำคัญสำคัญที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายนะคะแน่นอนว่าดาวสำคัญนั้นย่อมส่งผลในเรื่องดีอิทธิพลด้านบวกต่อแต่ละลัคนาราศีซึ่งสมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเตือนค่ะเราจะมาบอกกล่าวกันว่าภัยใกล้ตัวที่มีโอกาสเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นมีเรื่องอะไรบ้างเพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้หาวิธีป้องกันได้หาวิธีหลีกเลี่ยงอย่าพยายามให้เกิดขึ้น คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะคะในระยะนี้คุณได้รับอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสบดี ที่ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะการที่ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าเรือนพันธุตามหลักโหราศาสตร์ก็จะกล่าวเอาไว้ว่าเป็นการโคจรเข้าสู่เรือนที่4นะคะ พระพฤหัสเป็น4ทรงศักดิ์แช่มช้อย สุขสามเจริญลักษณ์ยศยิ่งพระยาชนใดแม้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงนี่ก็เป็นคำพูดที่เกี่ยวข้องกับดาวพระพฤหัสที่ได้โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุซึ่งถือว่าเป็นปฐุมเกณฑ์นั่นเองนะคะก็เป็นจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีกุมที่คุณจะได้รับในระยะนี้แต่สำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องพึงระมัดระวังให้มากนั้นก็มีอยู่ไม่น้อยค่ะเนื่องจากว่าดาวพระศุกร์ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ต่างก็จะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาและประกอบกันกับดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศได้ทำการโคจรวิปริตโคจรผิดปกติอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็เลยอยากจะมาบอกมากล่าวมาเตือนชาวลัคนาราศีกุมให้ระมัดระวังพยายามอย่าให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้น สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะประการแรกสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของการทะเลาะวิวาทการมีปัญหากับบุคคลในครอบครัวค่ะเพราะว่าดาวพระศุกร์ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ต่างก็โคจรมาอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนสุภะพันธุก็หมายถึงบุคคลในครอบครัวสุภะก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงคนที่มีอำนาจหรือมียศมีตำแหน่งที่สูงกว่าคุณชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องพึงระมัดระวังให้ดีนะคะการมีปัญหาตรงนี้ไม่ใช่เพียงแค่การมีปัญหากับญาติพี่น้องเพื่อนบ้านหรือคนในครอบครัวของคุณเท่านั้นก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างรอบตัวค่ะชาวลัคนาราศีกุมคะไม่พอเท่านั้นอาจจะมีเรื่องราวของความเสียหายบางอย่างเกิดขึ้นเช่นมีของเสียของพังหรืออาจจะมีประเด็นถกเถียงจนเกิดเป็นคดีความจนขึ้นโรงขึ้นศาลมีเกณฑ์ฟ้องร้องมีค่าปรับมีค่าเสียหายต่างๆนานาชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องพึงระมัดระวังให้ดีส่วนดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้นะคะก็ต้องระแวดระวังความน้อยอกน้อยใจปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนรักคู่รักอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องความเอาใจใส่ต่างๆซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนด้วยคุณอาจจะชอบคิดในแง่ลบหรือคิดถึงเหตุการณ์ที่มันยังไม่เกิดขึ้นโดยมากแล้วก็จะมองถึงเป็นประเด็นลบๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นส่งผลทำให้คุณนั้นเครียดกังวลและอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเกิดความหงุดหงิดกับคนรอบข้างรอบตัวเมื่อมีปัญหาบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจตัวคุณค่ะ ประการต่อมานะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องพยายามระมัดระวัง อย่าให้เกิดขึ้นในช่วงนี้ นั่นก็คือเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย เป็นปัญหาด้านการเงินการทองค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ ประการนี้ชาวลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังให้มาก อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจากภายในครอบครัวคุณ หรือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวมีสภาวะของความติดขัดความเดือดร้อนทางการเงิน แล้วเขาอาจจะต้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณ มาพึ่งพาคุณ ในระยะนี้มันจะส่งผลทำให้คุณเกิดความอึดอัด และลำบากใจ ปฏิเสธก็ไม่ได้ หรือจะพูดว่าช่วยก็พูดได้ไม่เต็มปาก มันรู้สึกอึดอัด และมีความกังวลใจเกิดขึ้น ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นไม่สบายใจค่ะตรงนี้นะคะ สมัยต้องขอบอกไว้เลยว่าหากมีคนใกล้ตัวมาขอความช่วยเหลือ คุณต้องพิจารณาทุกๆด้านให้รอบคอบนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นอกเห็นใจเขา สงสารเขา แล้วก็ยินดีที่จะช่วย อย่าให้ความขี้สงสารหรือความเห็นอกเห็นใจ มาทำให้คุณเดือดร้อนตามมาในภายหลังทุกสิ่งทุกอย่างต้องพิจารณาให้รอบคอบค่ะไม่เช่นนั้นนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกฉุกเฉินที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นต่อคุณและคนในครอบครัว ถ้ามันเป็นปัญหาภายในบ้าน คุณก็ต้องพยายามคุยกับคนในครอบครัวนะคะว่าอะไรที่มันพอช่วยลดค่าใช้จ่ายได้บ้าง อะไรที่จะช่วยประหยัดได้บ้าง ก็ให้มีเป้าหมายเดียวกัน ต้องปรับทัศนคติกัน ต้องพูดคุยกันให้มากค่ะ และช่วงนี้ไม่ควรที่จะไปเชื่อใครจากคำพูดคำจา มีคนมาสัญญาว่าเขาจะโอนเงินให้คุณวันนั้นวันนี้ว่าเขาจะชำระหนี้คุณวันนั้นวันนี้อย่าเพิ่งปักใจเชื่อค่ะ ก็ขอให้คุณเผื่อใจไว้เลยนะคะ ว่ามันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้น มันมีเกณฑ์ที่จะคลาดเคลื่อน มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเกิดการปวดหัวหรือกังวลใจเกี่ยวกับเงินก้อนนั้นที่คุณได้จ่ายไป และมันก็อาจจะมีประเด็นลุกลามมาถึงเรื่องผิดใจกับคนใกล้ตัว เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามแบบแผนที่กำหนดกันไว้ ก็อาจจะมีการโต้เถียง ซึ่งชาวลัคนาราศีกุมก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องแบกรับปัญหา หรือเจอกับสภาวะของหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่เป็นไปดั่งใจคิดค่ะมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่คุณจะต้องคอยแก้ที่คุณจะต้องรับมือกระทันหันนั่นเอง ลำดับต่อมานะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงนี้คือ เรื่องของคำพูดที่มาบั่นทอนจิตใจของคุณค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศได้ทำการโคจรวิปริตโคจรถอยหลัง โคจรพักองศานะคะ ก็อาจจะมีบางช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมได้รับคำพูดที่มากระทบกระเทือนจิตใจของคุณ บางคนได้รับมาก บางคนได้รับน้อยย่อมแตกต่างกันไปค่ะ สมัยก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมนะคะ หากคุณตั้งใจที่จะริเริ่มทำอะไร หรืออยากจะลงมือทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ และถ้าคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากพอ คุณอาจจะได้ยินคำพูดที่มาบั่นทอนมากระทบจิตใจ บอกว่าทำไม่ได้หรอก ไม่ควรทำ ทำแล้วอาจจะไม่ดีหรอก อย่าพึ่ง รู้สึกว่าบั่นทอนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำคุณอาจจะหงุดหงิดบ้างอารมณ์เสียบ้างหัวร้อนบ้างแต่อย่างไรก็ตามขอให้ชาวลัคนาราศีกุมดูที่เจตนาก่อนถ้าเจตนาของคนที่เขามาพูดนั้นเป็นเจตนาที่หวังดีเป็นห่วงเป็นใยก็พยายามเอาความพูดของเขามาคิดมาพิจารณาแต่ถ้าเจตนาของเขาไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยค่ะแต่เป็นในลักษณะของการบั่นทอนหรือว่าเป็นในลักษณะของการอิจฉาริษยาก็อย่าเอาคำพูดเหล่านั้นเข้ามาใส่ใจค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าเราไม่เลือกเอาคำพูดนั้นมาใส่ใจมันก็จะไม่กระทบต่อจิตใจของคุณนะคะ ประการหนึ่งที่สมัยอยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมให้ทราบไว้ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะลงมือทำนั้นคุณทำด้วยความตั้งใจและตั้งใจจริงเชื่อมั่นว่าตัวเองจะทำได้ดีมีความแน่วแน่มีความมุ่งมั่นก็ขอให้คุณลองดูค่ะลองลงมือทำดูค่ะไม่มีอะไรที่มันจะผิดหรือถูกนะคะแม้ว่าเราได้ลองทำไปแล้วมันไม่สำเร็จก็อย่าไปเสียใจค่ะอย่างน้อยก็ดีกว่าเราไม่ได้ลองอย่างน้อยก็ดีกว่าการที่เราไม่ทำอะไรเลยค่ะชาวลัคนาราศีกุมต้องพยายามสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะเพราะสุดท้ายทุกการกระทำของเราเราก็ต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบไม่ใช่คนอื่นที่จะเข้ามารับผิดชอบหากชาวลัคนาราศีกุมคิดได้แบบนี้ก็อยากจะให้คุณลุยเดินหน้าและทำทุกอย่างตามความฝันของตัวเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราจะพูดถึงสภาวะการเปลี่ยนแปลงของดวงดาว เพราะในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ปี 2567 นี้ มีดาวสำคัญสำคัญที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายนะคะ แน่นอนว่าดาวสำคัญนั้นย่อมส่งผลในเรื่องดีอิทธิพลด้านบวกต่อแต่ละลัคนาราศี ซึ่งสมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเตือนค่ะ เราจะมาบอกกล่าวกัน ว่าภัยใกล้ตัวที่มีโอกาสเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นมีเรื่องอะไรบ้าง เพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้หาวิธีป้องกัน ได้หาวิธีหลีกเลี่ยง อย่าพยายามให้เกิดขึ้น คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะคะคุณได้รับอิทธิพลด้านบวกจากดาวพระศุกร์อย่างเต็มที่เต็มกำลังเพราะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเกื้อหนุนดวงชะตาบางคนนะคะก็มีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหม่ได้งานใหม่บางคนได้สอบได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรือบางทีนะคะชาวลัคนาราศีมีนอาจจะได้รับข่าวดีจากลูกหลานบริวารจากคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณก็เป็นไปได้ค่ะซึ่งในแง่มุมต่างๆนะคะสมัยมองว่าโอกาสดีๆที่จะมีต่อชาวลัคนาราศีมีนนั้นก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายแต่สำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังให้มากในช่วงนี้นะคะเพราะแม้ว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นต่อตัวคุณมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะมีแต่ข้อดีทุกเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะดวงชะตาของคุณยังได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นดาวมฤตยูที่ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาและดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณในขณะนี้ก็ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรพักองศาอยู่ด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะประการแรกสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายค่ะเนื่องจากดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองโชคลาภและความสำเร็จเมื่อได้ทำการโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาแบบนี้ชาวลัคนาราศีมีนต้องพึงระมัดระวังเรื่องเงินหรือเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นต่อครอบครัวคุณให้มากนะคะอาจจะมีคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่เขาติดขัดหรือมีปัญหาเดือดร้อนแล้วมาขอความช่วยเหลือจากคุณมาพึ่งพาคุณแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ซึ่งมันอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเกิดความอึดอัดเกิดความลำบากใจจะปฏิเสธก็ปฏิเสธไม่ลงจะพูดว่าช่วยก็พูดว่าช่วยได้ไม่เต็มปากไม่เต็มคำเกิดความอึดอัดและกังวลใจภายในจิตใจของชาวลัคนาราศีมีนค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังเลยนั่นก็คือคำพูดคำจาที่มาจากบางคนนะคะที่เขามาผูกมัดหรือมาสัญญาบางอย่างก็อย่าเพิ่งตกลงปลงใจเชื่อค่ะบางคนบอกว่ายืมเงินคุณไปวันนี้ก็จะคืนอีกไม่กี่วันข้างหน้าคุณก็อย่าเพิ่งเชื่อตามนั้นนะคะพยายามเผื่อใจไว้มันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนไม่เป็นไปตามคำพูดที่เขาได้พูดกับคุณไว้เกณฑ์คาดเคลื่อนมันค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองค่ะ และบางทีนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นงวดบ้าน งวดรถ ค่าผ่อนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ มันค่อนข้างที่จะมารุมเร้าคุณในช่วงนี้นะคะ ต้องวางแผนการเงินการทองให้ดี ถ้าวางแผนไม่ดีก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ตัวคุณจะติดขัด ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างค่ะซึ่งบางทีนะคะ ประเด็นทางการเงินตรงนี้มันก็อาจจะเป็นประเด็นที่ลุกลาม ส่งผลมายังเรื่องของความผิดใจกับคนใกล้ตัว เพราะเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามแบบแผนที่กำหนดกันไว้ ก็อาจจะมีการโต้เถียง ซึ่งชาวลัคนาราศีมีน อาจจะต้องเป็นฝ่ายแบกรับปัญหา หรือต้องเจอกับสภาวะของหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เป็นไปดั่งใจคิดค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ ในช่วงที่ดาวมฤตยูโคจรมาสถิตอยู่ในราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาครั้งนี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมีน จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัว เครือญาติเพื่อนฝูง หรือแม้แต่เพื่อนบ้าน คนที่คุณทำงานด้วย ลูกค้า คนที่คุณต้องติดต่อต้องเจรจาด้วย หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นไปดั่งใจคิดค่ะ เรื่องของคนก็ยังเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนไว้ใจไม่ได้นะคะ ยิ่งถ้าคุณต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ยิ่งถ้างานของคุณมันเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดีย สื่อออนไลน์ คุณจะต้องพึงระมัดระวังเรื่องคนให้ดีค่ะ บางทีนะคะทำงานอยู่ๆเขาก็หายไป หรือบางครั้งการไว้ใจในคำพูดคำเจรจาของคนบางคนก็เชื่อถือไม่ได้ ไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการติฉินนินทา การว่าร้าย ใส่ร้าย หรืออาจจะมีการป้ายสีซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวมีนนะคะ ที่ได้ไปว่าร้ายคนอื่น หรือคนอื่นมาว่าร้ายคุณ มันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นค่ะ ไม่ได้จะเข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนต้องมีสติและพยายามปฏิบัติตัวอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง มีศีลมีจริยธรรมให้มากค่ะในช่วงที่ดาวมฤตยูโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ โอกาสที่คุณจะมีปัญหากระทบกระทั่งกับผู้คนมันค่อนข้างสูง หรือถ้าไม่ได้มีปัญหากันโดยตรงกับใครบางคน อาจจะมีปัญหาจากการคอมเมนต์จากการวิพากษ์วิจารณ์ สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ทุกวันนี้มันเปิดกว้างมากๆ คุณจะพูดหรือพิมพ์อะไรลงไปในโลกออนไลน์ คุณจะต้องคิดและไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีก่อนค่ะ สำหรับประการต่อมานะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังเลยนั่นก็คือเรื่องของคำพูดค่ะ อาจจะมีบางคำพูดที่มาบั่นทอนจิตใจของคุณ ในจุดนี้นะคะ สมัยก็ไม่สามารถที่จะกล่าวได้ว่าคำพูดเหล่านั้นจะกระทบจิตใจของคุณมากหรือน้อยเพียงใด อยากจะบอกจะเตือนชาวลัคนาราศีมีนไว้ว่า หากคุณจะเริ่มต้นทำอะไรหรือลงมือทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ถ้าคุณมีความมั่นใจมากพอ หรือคุณวางแผนมาดีพอ แล้วกลับกลายเป็นว่าคุณได้รับคำพูดที่มาบั่นทอนอย่างเช่นอย่าทำเลยมันไม่ดีหรอกมันไม่สำเร็จหรอกอย่าทำแบบนี้มันไม่ work หรอกคำพูดเหล่านี้นะคะก็อยากจะให้คุณมองที่เจตนาของผู้พูดค่ะถ้าเจตนาของเขาเป็นในลักษณะของการเป็นห่วงหวังดีเป็นห่วงเป็นใยคุณก็ต้องพยายามนำคำพูดของเขาเหล่านั้นมาคิดมาพิจารณาค่ะแต่ถ้าเจตนาของผู้พูดนั้นเขาพูดเพื่อที่จะอยากให้คุณรู้สึกเสียใจหรือบั่นทอนจิตใจคุณทำให้คุณรู้สึกเกิดความไม่มั่นใจก็อย่าไปใส่ใจในคำพูดเหล่านั้นค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเราเลือกได้ว่าเราจะเอาคำพูดใดเข้ามาใส่ใจหากคำพูดเหล่านั้นมันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไรก็ปล่อยวางมันไปค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะที่สมัยมาบอกกล่าวกันสมัยก็ไม่ได้มาพูดเพื่อให้คุณรู้สึกท้อแท้หรือหมดกำลังใจในตัวเองเพียงแต่มาเตือนมาบอกกับชาวลัคนาราศีมีนว่าแม้ว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเรื่องทุกข์จะไม่มีเรื่องอึดอัดใจเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนได้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทรอบคอบค่ะและในระยะนี้นะคะชาวลัคนาราศีมีนก็ควรที่จะใจเย็นๆทำทุกอย่างด้วยความละเอียดถี่ถ้วนพิจารณาไตร่ตรองด้วยการใช้เหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ค่ะ หากชาวลัคนาราศีมีนได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อยากจะให้ชาวมีนน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเนื่องจากว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นดวงชะตาที่เข้มแข็งคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดีมีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้างหมั่นทำบุญทำทานหมั่นรู้จักการแบ่งปันแล้วก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสิ่งดีๆเหล่านี้จะส่งผลทำให้ชาวมีนประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ